ผมอยากเล่น เค เจ อีก ผมอยากเล่น เค เจ Unlimited Work อีก มันเท่มากเลยทุกคน ผมอยากเล่นอีก เดี๋ยวผมขอไปแปะแปะแปะโอ้เรามาลองคอมโบกันคอมโบได้แค่นี้เราคอมโบได้แค่นี้แกจะเข้ามาหาฉันเหรอ
向かってこい。
โป้เรียบร้อยแตกถ้าเราหิมะแล้วเรากดอัลติมันจะเป็นยังไง อยากลองมานานแล้วอ๋อกดไม่ได้โอ้นึกว่ากดได้ต้องปาหิมะก่อนตายบ่นั่น
もううんざりだ。
เราใช้ดอกซิก โป้
向かってこい。
หยุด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  เออ ไม่รู้เรื่องเลย อย่าสายหัวนี่นี่โรงเรียนมา ไม่ใช่หิมะ แล้วบทเป็นคุณครู สิบสอง โอ้ปลาไม่โดนอีก ตายซะ ไปนอกโลกเลย
もう遊びは終わりだ。
นี่ได้แล้ว
これで全てを終わらせる。
ได้แล้วนะทุกคนหนึ่งสองสาม
もううんざりだ。なぜならば、これで終わりだからだ。ケージェーにじゅういち号だ。無限柔軟作品。時々、あの日を経験していなかった頃、俺は今どうなってるかって考えることがあるんだ。
โคตรเท่ อันนี้คืออะไรยังไม่รู้เลย นี่คืออะไรนี่ คืออะไรนี่ นี่คืออะไรนี่ อยากทำอีกรอบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวออกเกมก่อน โอเคเรามาแล้ว เราได้อีโมดใหม่ด้วย English or Spanish เอาไว้เกณฑ์เพื่อน มา เราเล่นตัวเดิม แบบแบบบูม ตายซะ นอนแอ้แล่เลย ตัวนี้ดัมมี่ขี้เล่นนะ ผมเคยโดนดัมมี่สวนกลับด้วย หรือว่าผมคิดไปเอง ตอนนั้นก็เคยโดนอยู่นะ มาเดี๋ยวผมไปเก็บอันติก่อน เนี่ยดัมมี่ขี้เล่นอ่ะ เนี่ย ดัมมี่ขี้เล่น เราได้อันติแล้ว รอบหนึ่งมาเดี๋ยว แปะ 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 โอ้กลับด้าน ก็กลับด้าน
づいてこい。
มา มาละ
ただし、これが最後だ。
โอเคมาแล้ว
なぜならば、これで終わりだからだ。ケージェーにじゅういちの無限柔軟作戦。時々、あの日を経験していなかった頃、俺は今どうなってたかって考えることがあるんだ。
เป็นไงทุกคนเท่นะ มันเท่มากเลยใช้สองข้างแล้วก็โคตรเท่ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ บ๊ายบายทุกคน